Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
สวัสดีครับ สวัสดีทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้เราวิเคราะห์กราฟกันอีกเช่นเคยนะฮะวันประจำ วันจันทร์ที่ 26 สิงหาคมนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ เปิดตลาดมาผมได้แจ้งไว้ว่าสามารถ sell ลงมาก่อนได้นะฮะประมาณ 2,000 2507 ก็ sell ลงมานะครับ กำไรก็ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 จุดสำหรับคนที่ตั้ง SL การกำไรไว้ก็ประมาณ 500 จุดเป็นอย่างต่ำนะสำหรับกำไรขา sell นะครับ sell ลงมาต่ำสุดที่ประมาณ 2,000 จุดนะครับ จากนั้นก็เป็นราคา buy แล้วก็ราคาก็กลับทะลุขึ้นไปจริง ๆด้วยนะครับ จากนั้นทำท่าทีเหมือนว่าจะลงแต่ก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับ แนวโน้มทิศทางของราคาทองยังเป็นในเทรนขาขึ้นนะฮะยังเป็นในเทรนขาขึ้นอยู่ราคายังสามารถขึ้นไปต่อได้อีกนะครับ ถามว่าช่วงนี้เข้าออเดอร์อะไรดีก็แนะนำว่า ดีที่สุดก็ buy แต่ว่าบางคนจะรอเข้าออเดอร์ได้ไหมนะฮะบางคนใจร้อนโอ้ยรอนานเล่น time frame ใหญ่ ช้านั่นนี่นู่น นะครับ แต่ความเสี่ยงมันน้อยกว่านะครับ ต้องชี้แจงแบบนี้นะฮะ time frame 1ชั่วโมง time frame 30 นาที 30 นาทียังจะขึ้นไปต่อได้อีกนะครับ เพราะเหลือบไปเห็น week week ให้ดูตรงนี้ฮะ week นี่ นะครับราคาทะลุกรอบขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าราคายังจะไปได้อีกนะฮะ ราคาจุดรอเข้า buy นะฮะสัปดาห์นี้นะฮะเปิดตลาดมาขอปรับจุดรอเข้า buy ก่อนโซนที่ 1 ไว้ให้ที่ประมาณ2505 ก็ได้นะครับโซนอันนี้คือโซนเข้า buy นะครับ นะตรงเนี้ยประมาณ 1,000 ประมาณ 1,000 จุด 2495 ถึง 2505 ประมาณ 1,000 จุด โซนตรงนี้สามารถรอเข้าออเดอร์ buy ได้เป็นโซน buy โซนที่ 1 นะครับ โซน buy โซนที่ 2 ก็ 2475 ราคาเดิมสัปดาห์ก่อนเลยนะครับ สัปดาห์ก่อนใครรอเข้า buy ตามราคาที่ผมแจ้งเทรดยาว ดีใจด้วยนะฮะ ท่านกำไรแล้วนะฮะ 7570 ขึ้นมาก็ประมาณ 3,000 4,000 จุดนะฮะ อันนี้ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนรอแผนเทรดยาว เล่นมาทั้งสัปดาห์นะฮะ มาเข้าแผนตอนวันพฤหัส แล้วราคาขึ้นไป 3,000 จุดเนี่ย บอกเลยว่า สบายสบายมากนะครับ กินกำไรเก็บกำไรไม่ต้องมาเครียดนะฮะ รอราคามาถึงเทรดเทคนิคผมดีกว่านะครับ ถ้าเกิดท่านไปเล่นใน time frame เล็กก็ได้ แต่ว่าท่านจะเครียดแล้วก็กังวลกับการดูกราฟตลอดเวลา นะครับอ่ะ buy โซนแรกย้ำอีกทีนะ2505 นะครับ ถึง 2495 นะฮะ มีแนวโน้มว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยนะฮะ แต่ผมมองว่า มันอาจจะปรับลดก็จริง แต่ ใน ทางเชิงระยะยาวราคามันยังขึ้นไปต่อได้นะถึงแม้ว่าทองจะปรับลดอะไรยังไงก็ตาม เดี๋ยวไปดูข่าวกันแป๊บหนึ่ง ในส่วนของข่าวนะครับ จันทร์26ไม่มีนะฮะ อังคาร 27 มี USD 3 ทุ่มนะฮะ CB Consumer นะครับ วันพุธ วันพฤหัส วันพฤหัสมีทุ่มครึ่งนะครับ GDP นะฮะ แนวโน้มคาดการณ์นะครับ ราคาทองคำอาจจะลงไปต่อได้อีกนะครับ ส่วนของวันศุกร์ โอ้โห ตัวเลขไม่ค่อยเท่าไหร่เลยสัปดาห์นี้ ก็สรุปเลยแล้วกันนะฮะ ตัวเลขข่าวไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มุมมองตามเทรนหลักเนี่ยผมยังมองว่ามันยังขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะย้ำอีกที buy โซนแรก 2505 ถึง 2495 โซน buy โซนแรกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญเลยนะฮะ ถ้าเกิดราคาหลุดต่ำกว่าประมาณ 90 ลงไปก็ SL ไปก่อนนะครับ อาจจะไปรอเล่นที่ 75 เหมือนเดิมก็ได้นะฮะ 7570 โซนนี้นะครับ โซนรอเข้า buy อีกโซนหนึ่งโซนที่2นะฮะ ถ้าเกิดแพ้จากข้างบนนะ แล้วราคา sell อยู่ที่ราคาไหน ราคา sell นะฮะก็ให้ไว้ที่ต้านนี้ก่อนเลย 2530 เป็นราคา sell นะครับ 2530 เป็นราคา sell ราคา sell ราคาที่ 1 2530 นะครับ ถ้าทะลุประมาณ 2535 ก็ปล่อยขึ้นไปก่อนนะฮะ ผมยังมองว่ามันยังขึ้นไปได้อีกนะครับ อย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะฮะ ใครที่เทรดตามผม ใครที่ดูคลิปนี้แนะนำเทรดใน time frame 1 ชั่วโมงและ 4 ชั่วโมงดีกว่า รอราคาลงมาถึงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟมันทำงานของมันไป ไม่ต้องเฝ้าจอบ่อยนะครับ โอเค ใครสงสัยอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้ ใครอยากเข้าห้อง VIP ก็สแกน QR code ด้านล่างได้เลยนะครับ ทักหาแอดมินได้เลยนะฮะ